พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย กอยเนาะ นี่
กินซุมนำกันนะ กระโตก โดย กินได้หลาย
แม่น พุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย แนวแซ่บเด้นี่ <laughs> หวานๆ นี่เนาะเอ้ยเนาะ
แม่น มีแต่แนวหวานๆ กินได้
กิน กินแทนข้าว โอ้ย พี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน กะมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านหนองเป็ดเนาะ มาหาครอบครัวของเอื้อยดีเพิ่นนั่นแหละ มื้อนี้ก็ว่ามืดฟ้ามืดฝนเนาะพี่น้องเนาะ ครึ้มๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีครับ แม่ตู้เพิ่นแม่นอีหยังเนาะ แม่เฒ่าสบายดีเด้อ เฮ็ดหยังเนาะน่ะ
แกะมะกอโลนลูก มะกอโลน
มะกอ มะกอโลน อ๋อ น้องหลาสบายดี โอ้ อวยหน้ามาพี้ มา อวยหน้ามาพี้ แม่น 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 โอ้ คือน่ะ ลมแท้นี่แม่เอ้ย มะกอโลน มะกอหนามบ่คือกันแม่นบ่ มะกอโลนกับมะกอหนามอันใดแซ่บแม่
สบายดี อวยหน้ามาหาบ่าว แม่นลูกเอ้ย บ่แม่นลูกเอ้ย มะกอหนามแหละลูกแซ่บ โดย บ่แซ่บปานใดลูก เด้ กกไอ้บุญจ้ะเด้ ในเถียงหั่น แม่นแหละหั่นเด้ บ่ เก็บเมี้ยนลูก อยากจะกิน ขาย ไปขายเนาะ
มะกอหนามแซ่บกว่า เอานำไสใส่นี่แม่ โอ้ เอาไปขายบ่นี่น่ะ โอ้ โดย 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 โอเค อ้าย สบายดีเด้อ โดย โดย
แม่ ขับกินเด้อลูกเด้อ ได้ลูก อยากกิน
เอากินดิบก็ได้แม่นบ่ โอ้ กินดิบ เป็นจังได๋แม่ เฮ็ดจังได๋นี่เนาะ เบิ่ง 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 ทับให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก่อน โอ้ย แม่ ขอโทษ ขอโทษ
ทับเอาลูก เออ ทับเอาลูก ลูกเอ้ย ยังหลายอยู่ อึดแค่แม่เถียง ค่อยจะอ่อนแล้วก็เก็บเมี้ยน
โอ้ โอ้ มะกอโดนพี่น้องเพิ่นว่า
โดย มะกอโลนนั่นนี่ลูก
โอ้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ฮู้กว่าฮอดลูกผู้ใดแม่เอ้ยนี่น่ะ เพิ่นอยู่ในหมอกในเมืองก็ได้
เออ อยู่นี่แหละลูกเอ้ย กิน เคยกิน เออ ทับว่าซั่นแหละลูก เบิ่งแม่ทับ ให้ลูก
ทับสิบ่ ฮะ ทับลองเบิ่งแม่ ทับลองเบิ่งเนาะ <laughs> โอ้ เอ้า ตกแล้ว
น้อย โตมันถึกลูกเอ้ย โอ้ แข็ง
โอ้ แม่สิได้บ่นี่ สิได้บ่ อ้าว ไปละ
เบิ่งลูก คือสิได้กินมันหลายหน่วยเติบ
มันก็ยากเติบบ่ล่ะ โอ้
ใช่นะเพิ่นพาตัวกินนี่ว่าเพิ่น ปลาตัวนั้นด้วยลูกเอ้ย สบายลูก
โอ้ เป็นจังได๋ ผ้าอันบ่ เป็นนำผ้าบ่
<laughs> ขามันเหมือนมันมี ยางหั่นเด้ มันยากแท้เนาะลูกเนาะ
โอ้ เป็นจังได๋นี่ โอ้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้พี่น้อง เออ คำเขาทับ เขาทับแบบนี้บ่แม่ โอ้ กินอันไหนขาวๆ มันนี่บ่ อ้าว น้องหลาจับให้ลาวบ่าวดู จับเลย เห็นบ่ เกี้ยงอยู่บ่ นี่ นี่ จับตัวนี้ จับนี่ แม่น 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 เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ เห็นอ้ายอยู่บ่ เออ เสียงมา เห็นอยู่บ่ เห็นอยู่บ่ <laughs> โดยก็คือให้ทางน้องเพิ่นเป็นมือกล้องให้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็นี่ๆ ในมันก็จะเป็น ขาวๆ แบบนี้เนาะพี่น้อง
เออ เออ กินในขาวๆ จับให้ เออ จับตะลุมได้ลูก เห็นนั่นแหละลูกเออ กินลองเบิ่งดูลูก แซ่บอยู่บ่ลูก เออ ใน ขาวๆ ลูกเอ้ย คันคั่วมันก็แซ่บได้ลูกเอ้ย คันคั่วหั่น คั่วก็ได้ลูกเอ้ย กินดิบก็ได้ ຂົ້ວຫັ້ນມັນອອກແຕ່ກາບມັນລູກເອີຍ.
กินดิบก็ได้ คั่วก็ได้แม่นบ่ ແຕ່ວ່າຄັນມັນສຸກນີ້ຄືຊິແຊບກວ່າແມ່ນບໍ່?
ເອີ ອັນນັ້ນແຫຼະແມ່ເກັບ ບໍ່ມີວຽກຫຍັງ ແມ່ເກັບມ້ຽນ ຢາກ
ເຫັນຢູ່ບໍ່ນ້ອງຮະ? ເຫັນອ້າຍຢູ່ບໍ່?
ນັ່ງດີແລ້ວກໍລູກ
ກໍໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນນັ້ນນະ ເປັນຄົນຈັບກ້ອງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ
ກໍຖືວ່າໂອເຄຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພໍກິນຢູ່ນະລູກ.
ພໍກິນຢູ່ ພໍກິນຢູ່.
ເອີ ກິນຫຼິ້ນລູກເອີຍ. ຄັນເຮົາຂົ້ວກໍແຊບກວ່ານີ້ໄດ໋ລູກ ລົດຊາດກໍບໍ່ຄືກັນກັບໂຕດິບລູກເອີຍ.
ເອີ ເລີຍ ອ່ະ ໃຊ່ໄໝ? ເກັບໄວ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຂາຍແມ່ນບໍ່?
ເອີ ເກັບມ້ຽນລູກເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະມື້ນີ້ເນາະ ກະມານຳບ່າວແສນເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ມື້ນີ້ກະພໍດີວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນມີວຽກນຳເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອ້າວ ດຽວທາງລູກດຽວໄປໂອ້ລົມກັບອັນນ່າເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ ໄປໂລດລູກເອີຍ.
ໂອເຄ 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 ກະຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກະຝົນກະຕົກ.
ໜຶ້ງກອຍລູກເອີຍ ກິນເພນນີ້.
ໜຶ້ງກອຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເອົ້າ ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຊະ?
ໃສ່ໝາກພ້າວ. ແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່ ແລ້ວເຂົາກິນແກງ ແຈ່ວຈະລໍ.
ບໍ່? ອໍ ກິນກອຍແລ້ວເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ
ໃສ່ເຂົ້າແດ່ ໃສ່ກອຍແດ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ເປັນ ເລື່ອງເຂົ້ານີ້ເປັນຈັ່ງໃດ ເບິດແລ້ວບໍ່?
ເບິດແລ້ວລູກເອີຍ.
ໂອ້
ກິນຫຼາຍຄົນລູກຫຼານ.
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ກໍກິນກອຍ ກິນກອຍແທນເຂົ້າແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ບອກລູກບອກເຕົ້າໄປສັງວ່າເຂົ້າເບິດເນາະ ອັນນີ້ກໍໄດ້.
ກອຍແທນເຂົ້າ ໂດຍ.
ຄືໜຶ້ງກອຍແທນເຂົ້າເນາະ.
ໂດຍລູກ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ຕໍ່ໄປເນາະແມ່ເນາະ ຜູ້ໃດຖ້າວ່າມີໂອກາດເດີແມ່ເດີ.
ແມ່ນລູກ ຈ້າ.
ໂດຍ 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 ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຂົ້ານະ?
ຢາກໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າວ ບໍ່ຢອກວ່າຫົວທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນນຳເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ ກໍຢາກໃຫ້ທາງແມ່ເຖົ້າເພິ່ນ ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ
ເປັນຈັ່ງໃດອ້າຍ ເຂົ້າປີນີ້ງາມບໍ່? ບໍ່ງາມປານໃດບໍ່? ຜູ້ໃສ່ຈັກສອບແລ້ວຜູ້ນະ? ຜູ້ສອບດຽວ.
ໂ
ດຍ ໂດຍ ໂດຍ ດຽວທາງຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເຂົາເຈົ້າ ໄປເບິ່ງເອື້ອຍເພິ່ນໜຶ້ງກອຍແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະ. ໂດຍ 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 ເອົາ ສະບາຍດີເດີເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ໂດຍ.
ສະບາຍດີ ບ່າວຕ້າ.
ໂດຍ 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 ສະບາຍດີ. ປາໂຕ ໜຶ້ງກອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ໜຶ້ງກອຍໃສ່ໝາກ
ໃສ່ເອງໂລດ.
ຄືເປັນຕາແຊບແທ້ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນຕາແຊບຢູ່ບໍ່? ເປັນຕາແຊບ.
ຝົນຕົກເດ້ເອື້ອຍເອີຍນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຝົນຕົກນະເອີຍ.
ໂອ້ ແນວແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ໝາກອຶ ຫຼືວ່າຟັກທອງເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ໝາກອຶ ແລ້ວກໍໝາກພ້າວ ຫຍວກໃສ່ນຳກັນ.
ຄືຫາຢູ່ທີ່ປ່າເຮົານີ້ບໍ່ເອີຍ?
ແມ່ນ ຫາເອົານຳປ່າກໍໄດ້ນາງເອີຍ. ຫາຂຸດເອົາແລ້ວກະ ແມ່ນ.
ຂອງຈາກທຳມະຊາດເຮົາເນາະ. ເປັນຫຍັງບໍ່ຕາ? ມະກອ
ເບິ່ງ ຄົບໄດ້ເລີຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາມື້ນີ້ກໍພ້ອມຟ້າພ້ອມຝົນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນຕົກຍີໆຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາໂທ້ ກະຄືຊິແນວນີ້ແຫຼະ. ພາກັນຢູ່ຖຽງບໍ່ມີໃຜແມ່ນບໍ່? ມາໂຮມຢູ່ນີ້ເບິດເນາະ.
ແມ່ນເອີຍ ມາກິນກ້ອຍນຳເພິ່ນ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ມັນຊິຈາງ.
ຈັ່ງແຊບເນາະ. ໂອ້ ມີຫຍັງແດ່ທີ່ວ່າໃສ່ນີ້ ເຮົາໃສ່ນະ?
ມີນ້ຳຕານ ແລ້ວກະມີມະພ້າວ ແລ້ວກະກ້ອຍ ໂອ້ ໝາກອຶ.
ແນວຫວານໆແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ ໃສ່ນຳກັນ.
ໂດຍ ກໍເປັນຂອງເກີດຈາກທຳມະຊາດນີ້ແຫຼະເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ມັນກໍເກີດຢູ່ຕາມແບບວ່າຊ່ວງລະດູຝົນແມ່ນບໍ່ເອີຍ?
ແມ່ນ ຍາມນີ້ໄດ້ເກີດນະ.
ຍາມຝົນເນາະ.
ແມ່ນ ຄັນຍາມແລ້ງລະບໍ່ມີນາງເອີຍ. ໂອ້ ມີແຕ່ຍາມນີ້ ຍາມນີ້ລະກະມີປະສົບການໄດ້ກິນ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າຍາມແລ້ງບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ. ໂອ້ ໄປຫາໃສກໍບໍ່ມີ. ເນາະ ແຕ່ຍາມນີ້ລະກະມີແລ້ວບັດນີ້ ພໍໄດ້ກິນ.
ແມ່ຕໍ່ໄດ້.
ຄັກເປັນຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເດີເນາະ ນີ້ເນາະ ຂາວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າກິນແທນເຂົ້າແມ່ນບໍ່ນີ້ກໍໄດ້?
ແມ່ນແລ້ວ
ກິນແທນເຂົ້າກໍໄດ້ນາງເອີຍ ກິນແທນເຂົ້າກໍອີ່ມຄືກັນ.
ເຂົ້າແຕ່ກີ້ເຮົາກໍຄືກັນນີ້ແຫຼະເນາະ. ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນພາກິນເນາະ ບໍ່ມີເຂົ້າມີນ້ຳເພິ່ນກໍກິນໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນໆໆ ຫັ້ນ ແຕ່ເບິ່ງ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳເດີເດີ. ໂອ້ ທ້ອງນີ້ກໍໃຫຍ່ເຕີບຢູ່ເດ້ນີ້.
ແມ່ນ.
ໃກ້ເດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເດືອນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດືອນນີ້ແຫຼະ.
ເພາະວ່າຊິຖືກມື້ດັບນາງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ວ່າບໍ່?
ແມ່ນເອື້ອຍ ເພາະວ່າແຕ່ກີ້ທີ່ເອື້ອຍໄດ້ລູກເອື້ອຍຜູ້ທີສອງ ເອື້ອຍກໍໄດ້ຍາມວັນສິນ.
ໂອ້ ມື້ດັບເລີຍ.
ມື້ດັບ. ແມ່ນ 15 14 ມື້ດັບ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍດີຮັບເລີຍ. ເອື້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ສູ່ໄປຍາມໄປໃສກໍເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ສູ່ໄປນຳຊຸມື້ນີ້ ເພາະວ່າເອື້ອຍກໍ ໄປໄກເອື້ອຍກໍຢ້ານ.
ແມ່ນໆໆໆ ເບິ່ງເດີ ເດີ ເບິ່ງເດີເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດຕໍ່ເອື້ອຍ ບັດນີ້ແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ແລ້ວແລ້ວ.
ແລ້ວແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ກໍຄືຊິແນວນີ້ແຫຼະເນາະ.
ເຜົາໄດ້ບໍ່?
ເຮັດຫຍັງບໍ່ຕາ?
ບໍ່ໄດ້ ເຜົາກິນ.
ເພິ່ນຂູດໄດ້ນະ?
ຂູດເຜົາ
ເນາະ. ໂດຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ. ທາງບ່າວແສນເພິ່ນກໍຂຶ້ນໄປໂອ້ລົມຢູ່ເທິງພຸ້ນບໍ່? <laughs> ໝາກພ້າວວ່າຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງຫາ ເອີຍ ຊິຕັກອອກມາບໍ່? ເອົາ ເບິ່ງ ຕັກໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເບິ່ງໄດ້ຊະເອີຍ. ເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ ເດີເນາະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກ້ອຍເນາະ ນີ້
ກິນຊຸມນຳກັນນະ.
ແມ່ນ.
ໃສ່ກະໂຕກ ໂດຍ ກິນໄດ້ຫຼາຍ.
ພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວແຊບເດ້ນີ້ <laughs> ຫວານໆນີ້ເນາະເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ ມີແຕ່ແນວຫວານໆ ກິນໄດ້
ກິນ ກິນແທນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງກ້ອຍ ມັນເນາະ ເຜືອກເນາະ. ແມ່ນ ເຮົາກິນແທນກ້ອຍ ແທນເຂົ້າ.
ໂດຍ.
ນີ້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົດຊາດ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກະຄືຊິປະມານນີ້ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ດຽວທາງບ່າວຈິດຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຂຶ້ນໄປໂອ້ລົມກັບເອື້ອຍລີເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າທາງບ່າວແສນເພິ່ນມີອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ ເນາະ ບ່າວຕາມື້ນີ້ເນາະ. ໂດຍ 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 ນ້ອງກໍຄືທາງເອື້ອຍລີເພິ່ນກະລົງມາແລ້ວເນາະ. ເອື້ອຍ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ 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 ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວ?
ແລ້ວ.
ກິນແລ້ວບໍ່? ກັບຫຍັງມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ຈຽວຈິລໍ.
ຈຽວຈິລໍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ກິນກອຍບໍ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ເອົ້າ ມື້ນີ້ກໍມານຳກັນ ນຳບ່າວແສນເພິ່ນນີ້ເນາະເອື້ອຍເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດ ໂອ້ລົມນຳກັນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ໂອ້ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນຳເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືຖາມກັນຢູ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ກໍແລ້ວກໍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກິນກອຍເນາະ. ກໍຄືທາງບ່າວແສນເພິ່ນມີຫຍັງກໍເອື້ອຍມື້ນີ້?
ເພິ່ນຊື້ເຄື່ອງມາໃຫ້ລູກເອື້ອຍນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ແລ້ວກໍຊຸດນັກຮຽນ.
ຊຸດນັກຮຽນ
ນັກຮຽນ ແລ້ວກໍປຶ້ມຊໍນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍເກີບ ແລ້ວກໍເສື້ອນ້ອງ. ເອື້ອຍກໍດີໃຈນ້ອງເອີຍ.
<laughs> ຈັກຄົນກໍເອື້ອຍ ແບບວ່າຊິເຂົ້າໂຮງຮຽນນະ?
ຮະ ຊິເຂົ້າຜູ້ດຽວ.
ຊິເຂົ້າຜູ້ດຽວກ່ອນບໍ່?
ເຂົ້າຜູ້ດຽວກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີມຸກດີໃຈນຳເດີ ສະເດີ. ນ້ອງດາຜູ້ນັ້ນກໍຂຶ້ນບັນໄດລັດໂລດນີ້ເນາະ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ສະເນາະເອື້ອຍເນາະ ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກໍດີມຸກດີໃຈນຳເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີເນາະ ທີ່ວ່າມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍເນາະ. ໂດຍ ອັນນີ້ກໍບໍ່ຂໍອະນຸຍາດນຳ ໄດ້ຈັກເດືອນແລ້ວນີ້?
ອັນນີ້ 7 ເດືອນນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ມີແຕ່ຄົນທ້ອງຄົນໄສ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຄືເອື້ອຍບຸນນະ ເດືອນນີ້ເນາະ 8 ເດືອນ 9 ເດືອນແລ້ວນີ້.
ເດືອນ 11.
ໂອ້ ໄປຊະ ໄປ ໄປກິນກອຍພຸ້ນເນາະ. ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຕໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕໍ່ເນາະນະ. ຕໍ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນມາກິນປາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນເດັກນ້ອຍໃນທ້ອງຫິວເຂົ້າເດ້.
<laughs> ໂອ້ ມາຫາເດັກເຮົາຄືຫຼາຍຄົນພໍສົມຄວນແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້.
ຫຼາຍຄົນເນາະ
ຫຼາຍຄົນແທ້ນີ້ເນາະ. ນີ້ກໍແມ່ນເນາະ. ເອົ້າ ນ້ອງຫຼ້າ ສະບາຍດີດູ ສະບາຍດີປ້າລຸງດູ. ສະບາຍດີເປັນຢູ່ບໍ່?
ດີແລ້ວ ຍັງມີຫຼາຍໆຄົນທີ່ໃສ່ນ້ຳໃສ່ໃນຂີ້ຢ້ານບໍ່ຕາ ເວົ້າຕາມຕົງໂລດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ບໍ່ເຄີຍຢ້ານດອກບ່າວເອີຍ ຢູ່ແລ້ວກະ
ບໍ່
ມັນຊິນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ທີ່ວ່າແບບມັນແຫ້ງຫັ້ນບໍ່ເປັນໃຈອຸກເນາະ.
ແມ່ນ
ແຕ່ວ່າເລື່ອງປາເດ້ຊະ ແບບວ່າພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ພໍໄດ້ຢູ່
ພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ພໍໄດ້ກິນຢູ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້
ບາງມື້ກະຄັນໄດ້ຫຼາຍກໍພໍໄດ້ຂາຍ.
ຫາປາແບບນີ້ໄປຂາຍເນາະ.
ແມ່ນ. ຖ້າຂາຍບໍ່ໄດ້ກໍໄດ້ແລກເຂົາແຫຼະນຳມາກິນ.
ໂອ້
ກິນແລ້ວບ່າວ ເຂົ້າກໍເອົາ ເງິນກໍເອົາ.
ເປັນຈັ່ງໃດນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ເພິ່ນ
ບ່າວຈິດ ບ່າວແສນ ຢ້ານເມົາບໍ່?
ຮະ?
ຢ້ານເມົາບໍ່? ກິນແມ່.
ກິນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ກິນແລ້ວເມື່ອວານນີ້ກໍ
ແຊບຢູ່ ແຊບຢູ່ບໍ່ບ່າວຕາ?
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.
ແຕ່ວ່າແສນໄດ້ຊະ. ສະບາຍດີບ່າວແສນ.
ແຕ່ຍັງບໍ່ໄດ້ປົງພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ເບິ່ງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດເດ້ ເວົ້າ ຂໍອະນຸຍາດນຳເດີເນາະ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຮັດຄືບໍ່ເຄີຍກິນແທ້ນີ້ເນາະ.
ເຄີຍຢູ່ ເຄີຍຢູ່ເນາະ.
ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ.
ບ່າວຈິດເຮັດກິນຄືຄົນຢາກນີ້ເນາະ.
ຢາກແລ້ວຈະກິນ ກິນໂລດ
ກິນໂລດເດີ.
ບໍ່ຈິດຖຽງກັນມັນທັນຊື່ ອັນກອຍເຕັມປາກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໝາກແຕງກໍບໍ່ງາມ.
ເຮີ້ຍ ມາຫາເດັກເຮົາກິນນະບໍ່ນີ້ ຫື?
ກິນແລ້ວ.
ກິນອີ່ມເບິດຄູ່ຄົນນະບໍ່?
ເຂົາກິນອີ່ມແລ້ວ ເຂົາບໍ່ຊອບ ຄັນເຂົາບໍ່ ກິນອີ່ມ ມັນຊ່ຳນີ້ບໍ່ຄ້າງຊ້ຳອີກເລີຍ.
ເນາະ ໂດຍໆ ກໍມີແຕ່ລູກ ມີແຕ່ຫຼານ ມີແຕ່ລູກມີເຕົ້າເນາະນີ້ເນາະ.
ມີແຕ່ລູກແມ່ນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ແມ່ຫຼານແມ່ນີ້.
ສະເພາະເຂົ້າຈັ່ງເບິດໄວເນາະ ເນາະ ຫຼາຍຄົນນີ້.
ຫຼາຍຄົນ.
ໂດຍ ຈັກຄົນກໍແມ່ຮອດບໍ່ນະ ຈັກຄົນນີ້ 10 ຄົນຮອດບໍ່ 10 ຄົນນີ້?
ແປດແລ້ວແມ່.
ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່ ເບິດເທົ່ານີ້ບໍ່? ໂດຍໆໆ ໂອ້
ເອື້ອຍກໍສີ່ຄົນແຫຼະ. ເຂົາເອື້ອຍເພິ່ນທາງກະສອງ.
ຊິເກີດມາອີກກະສອງແມ່ນບໍ່?
ເກີດມາອີກກະສອງ.
<laughs> ໂອ້ ໂດຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປກວດແລ້ວບໍ່ວ່າເປັນຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍນີ້?
ໄປກວດແລ້ວ ຫາກຈັກຊິເຊື່ອໝໍຫຼືແນວໃດແຫຼະ ເພິ່ນວ່າຜູ້ຍິງນ້ອງເອີຍ.
ເຊື່ອໝໍແນ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນນັ້ນຄັນອອກມາແລ້ວເປັນຜູ້ຊາຍເຮັດ
ອໍ ເປັນຜູ້ຊາຍກໍດີແຫຼະເນາະ ໄຖໄຮ່ໄຖນາຊ່ອຍເດ້ເນາະ.
ຜູ້ຊາຍກໍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເກີດມາແລ້ວຊິເຮັດແນວໃດຊະ?
ໂດຍ ເອົ້າ ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີ ສະເດີເດີເນາະ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍດີມຸກດີໃຈນຳເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ມີແຕ່ວ່າເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັບຄອບຄົວ ສູ້ຕໍ່ໄປເນາະເອີຍເນາະ. ໂດຍ ມື້ນີ້ກໍມີຂ່າວດີທີ່ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ຝາກເງິນຝາກຄຳມາໃຫ້ເນາະ.
ຝາກເງິນຝາກຄຳ ແລ້ວກໍເຄື່ອງຂອງ ແລ້ວກໍເສື້ອຜ້າອາຕ້ອນເດັກນ້ອຍ.
ໂອ້ ດີໃຈເນາະ.
ກໍດີໃຈເຕີບ. ປົກກະຕິເອື້ອຍກໍວ່າຊິໄປຊື້ຊຸດນັກຮຽນມາໃຫ້ລູກຊາຍ ພໍດີບ່າວແສນເພິ່ນຊື້ມາໃຫ້ ເອື້ອຍກໍດີໃຈ.
ໂອ້ ຄືຄິດໜັກຢູ່ແລ້ວເນາະ ວ່າຊິເອົາເງິນຊຸດນີ້ໄປບັດເລື່ອງເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ຄົນໃດກໍເຂົ້າໂຮງຮຽນນະ? ສະບາຍດີນ້ອງນະ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ຊິເຂົ້າຫ້ອງ ປ.ໃດນີ້ເຫີ?
ປ.3.
ຫ້ອງ ປ.3 ແມ່ນບໍ່? ອ້າຍກົກແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ອ້າຍກົກເພິ່ນເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
3 ປ.4 ແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນກໍຂຶ້ນຫ້ອງ.
ປີຊິເຂົ້າມານີ້ຄື ປ.4.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຍ່າງໄປບໍ່ບັດນີ້?
ຍ່າງ.
ໄກເຕີບບໍ່ນ້ອງນະ?
ໄກເຕີບ.
ຍ່າງແຕ່ນານີ້ບໍ່ ຈົນຮອດຫົນທາງໃຫຍ່ພຸ້ນບໍ່? ມັນຢູ່ໃສໂຮງຮຽນນະ?
ບໍ່ແລ້ວ ອັນນັ້ນຢູ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າ.
ໂອ້
ແລ້ວກໍຊິຍ່າງລົງພຸ້ນ. ນ້ອງຮູ້ຈັກບໍ່ ບ້ານລະປຽດ ໜອງກະລອງ?
ໜອງກະລອງບໍ່?
ໂດຍ. ພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ຈັກເລີຍ.
ໜອງກະລອງ.
ໂອ້ ແຖວນັ້ນບໍ່?
ໂດຍ ແຖວນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົ້າ ຈັ່ງໃດກໍຄືວ່າເດີນ້ອງນາເດີ ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີເນາະ. ໂດຍ. ໃຫ້ສົມກັບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊ່ອຍເດີ. ໂດຍ. ຢ່າຫຼິ້ນເກັ່ງເດ້. <laughs> ໝາກບີຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່? ເຄີຍຫຼິ້ນຢູ່ບໍ່ໝາກບີນະ? ຢ່າຫຼິ້ນເກັ່ງເດີ.
ຫຼິ້ນບີໄດ້ເນາະ.
<laughs>
ບີ ຫຼິ້ນບີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ. ກໍຄືຊິປະມານນີ້ເດີເນາະ ເບິດສຸຄູ່ສຸຄົນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ເອື້ອຍ ອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເອື້ອຍເດີເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີເດີ. ແມ່ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ແນວແຊບເນາະ ກໍຢາກໄດ້ຢູ່ແນ່ເນາະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
บ่าวต้าไปป่าเด้อ บ่าวต้าเด้อ เอ้า สบายดีบ่าวต้า โอเค โอเคเนาะ ไปลงน้ำก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้อง โอเคเด้อบ่าวแสนเด้อ สบายดีบ่าวแสน โดย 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 เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็คือสิประมาณนี้แหละ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็พอดีว่ามานำบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย คันบ่มาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าย้านเด้ เพิ่นว่าย้านหลงทาง เพิ่นว่ามีแต่ป่ามีแต่ดอน <laughs> โดย โดย เอ้า มื้อนี้ก็ทักทายสบายดีกันแบบธรรมดาธรรมดาเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ได้มาได้ก็ได้ ยังสิเดินทางไปต่ออยู่เด้พี่น้องเอ้ย เอ้า สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวจิตก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจบ่าวจิตเนาะ แล้วก็ทีมงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ว่าฝากเงินฝากคำมาให้ทางบ่าวแสนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้เนาะ จั่งใดจั่งใดก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีและครอบครัวอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวจิตก็คือสิได้ขอตัวจบคลิป ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ท้ายนี้บ่าวจิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง โดย โดย